เฮ้ยอามทำไมรถสตาร์ทไม่ติดวะ
ไม่เสียบกุญแจแล้วมันจะติดไหม
สตาร์ทไม่ติดแล้วอาม
เออนั่นดิ
เป็นไรวะ
ไม่รู้อะ
ไตเกียวอยู่ไหน นี่ไง เออ จริงด้วยจริงด้วย โกโก้ รถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นไรไม่รู้อ่ะสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ไดเกียวล่ะ เพราะใช้แล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เขาลืมบิดกุญแจอะ
ทำไมไม่ใช้ไตเกียวโฟทีล่ะ
เพราะใช้แล้ว
เพราะใช้แล้ว
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
หัวใจที่บางบางมันสลายลงใน
กินน้ำแข็งนะ น้ำแข็งจะหนีบ้านเราสัก2-3 วันนะ
เมื่อได้รู้ว่าเธอและเขามีอะไรกัน ไม่เคยคิดระแวงหวาดกลัว ว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญจะเอามีดกรีดกลางหลังให้ช้ำแทบบางตาย ต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว
ซักผ้าใช่ไหมผ้าอยู่หน้าห้องน้ำทำไมเอาไปซัก
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว
เดี๋ยวครับ โพท่าโพท่าโพท่าไว้โพท่า โพท่าเดินมาโพท่าเดินโพท่ามาเลยโอเคถ่ายแล้วเริ่ม
ช่างอยู่ไหน
เริ่มบทเดี๋ยวนะ
ไปเที่ยวอยู่นะ
สตาร์ท ติดง่าย
ไม่เอางี้ปุ๊บกล้องปุ๊บ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แล้วก็ยิ้มเลยแล้ว แล้วก็ยิ้มจบแล้วทำหน้าบึ้งเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ประมาณ
เฟิร์นทำเล่นใช่ไหมเนี่ย
3 4
Action
นี่น้ำแข็งนะน้ำแข็งจะมาอยู่กับเราประมาณ2-3 วัน
ก็อ่านพูด
นี่น้ำแข็งนะน้ำแข็งจะมาอยู่บ้านเราสัก2-3 วัน
พอเถอะ
มองดิ
ฉันจะไม่กินโอริโอ เห็นปะ
บีครับรู้สึกไงบ้างครับกับการถ่าย MV ครั้งนี้ครับ
สามคำเนาะ ลำไยอร่อย
พี่ไอ
สามคำอยากกลับบ้าน
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ขอบคุณมากครับ ที่มาช่วยถ่ายวันนี้
แล้วบอกเลย
ถ่ายแล้วเจ้าของสถานที่ พูดดิ
นักร้องสวย
นักร้องสวยอ๋อม
โปเวลขึ้น
โปเวลขึ้น
ของกินเพียบ
เพียบนะตูน
No comment
No comment นะ
อร่อยไหมเพื่อนๆ ดูกับข้าวนะคะ กับข้าวน่ากินมากเลยค่ะ
อันนี้อร่อยอ่ะแป้งไข่ปลา
อร่อยมากเลย
แต่ละคนนะคะ โดยเฉพาะนางร้ายของเรานะคะ ปุ๊บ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 